คนหายหาแล้วยังไงไม่เจอ ขอให้อาจารย์ นั่งทางในเขาว่า <laughs> หรือแผ่เมตตาหรืออะไรช่วยหาหน่อยอย่างเงี้ย เขาก็สุดสุวิสัยหลวงตาก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ไหมโยม โยมไปกราบพระพุทธรูป อยู่ในศาลาที่โยมผ่านไปผ่านมาเจ้าเจ้าอยู่เนี่ย บางเขาประมาทพลาดพลั้งไป อ่ะ อ่ะเข้าไปแล้วก็ไปนั่งสงบสักห้านาทีสิบนาทีอธิษฐานจิต ขอเข้ามาลาโทษซะ เขาก็เลยเข้าไปศาลา ก็เลยไปกราบแล้วก็ไปทำแนะนำเราแนะนำเชื่อไหมพอออกมาจากศาลา ไอ้คนขับรถออกมาจากพุ่มไม้ใกล้ๆนะ โดยไม่ต้องตามหาทีนี้ก็เลยไปสัมภาษณ์ไอ้คนที่เขาตามหา แล้วมึงไปอยู่ไหน <laughs> ผมก็นั่งอยู่นั่นแหละ เขาก็เดินผ่านไปผ่านมา แล้วทำไมมึงไม่พูด เขาไม่ให้พูดว่างั้น มีคนมีมีคนบอกว่าไม่ให้พูด เขามีอำนาจมาก ก็ให้นั่งอยู่เฉยๆ และคนที่ผ่านไปผ่านมาก็ไม่เห็นนะแทบจะเหยียบมันว่าแต่พอ สิบนาทีเนี่ย ก่อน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 จะออกมาเนี่ยแป๊บเดียวสว่างขึ้นว่างั้นก็เลยเดินออกมานี่แหละ โอ้ยตอนนั้นคนเริ่มกลัวแล้ว หลวงตาขลังแล้ว ที่จริงกูก็ไม่รู้เรื่อง เรื่องบางเรื่องความลึกลับเร้นลับทางภูมิจิตภูมิธรรมเนี่ยนี่เป็นบรรทัดฐานหลวงตาเนี่ยประสบกับตัวเองเลยเรื่องเนี้ย ก็ อาจารย์สุเทพสองคน ตั้งแต่วันนั้นมาเริ่มคนก็เริ่ม กลัวบางทีความกลัวตัวนี้ก็จะเข้าสู่ศีลสู่ธรรมนะเข้าสู่การ ไม่ประมาทไงอ่าเมื่อก่อนไม่เคารพไงมาเนี่ย ไม่ค่อยสนใจพระเจ้าพระสงฆ์ที่อยู่เนี่ย อะ เจียวจ้าวเจียวจ้าวอยู่นะ วิ่งเล่นกันไม่รู้พูดอะไรหัวเราะสอกกระซิกกัน ไม่เคารพสถานที่ นี่ บ่อน้ำพระอินทร์เนี่ยก็เช่นเดียวกัน เป็นเขาลูกนะ เขาลูกนี้ คนเป็นบ้าเยอะ พระก็เหมือนกัน จนวันหนึ่ง ไม่มีใครสามารถอยู่ตรงนี้ได้ ไม่ว่าอาจารย์ขลังขนาดไหน เออ เกจิดังขนาดไหนมาอยู่ก็อยู่ไม่ได้ อยู่บ่อน้ำพระอินทร์สมัยนั้น ก่อนหลวงตาจะมาเนี่ยโดยเฉพาะตรงศาลาเนี่ย ลานหินตัวเนี้ย เขาถึงต้องเอาหินมากอง มาให้คนเข้าใครก็ไม่กล้าเข้ามา สมัยนั้นก่อนที่หลวงตาจะมา เขาเล่าให้ฟัง หลวงตาก็เข้ามาจนพระเนี่ยเขาไปนิมนต์นะไปบอกลูกศิษย์ไปนิมนต์หลวงตา ครูบาอาจารย์เกจิดังต่างๆก็บอกไม่มีใครอยู่ได้ มีแต่หลวงตาศิลป์ หลวงตาสิ้นคิดเนี่ยเมื่อก่อนก็เรียกหลวงตาศิลป์ ไปนิมนต์ท่านเนี่ย นิมนต์ท่านมาอยู่นั่นแหละเป็นที่มาที่เขาไปนิมนต์ตั้งห้าครั้งหกครั้งเจ็ดครั้งหลวงตาถึงมา ซึ่งบ่อน้ำพระอินทร์นี่ โอ้ เร้นลับเหมือนภูเขาต่างๆนั่นแหละ แต่ถ้าพูดแล้วเนี่ย อ่ะ ทำไมหลวงตาไม่ค่อยจะพูดเรื่องลึกลับลี้ลับเร้นลับแบบเนี้ย นี่พูดซะหน่อยหลวงตาเจริญ เกินมาถาม คุยกันตั้งแต่ตีสองละเพราะหลวงตาเจริญเนี่ยประสบเองว่างั้นเนี่ยไม่กี่วันกี่เดือนแล้ว สองครั้งแล้วเนาะ เข้าไปสู่ค่ายกล ซึ่งอยู่บริเวณใกล้ๆกุฏิหลวงตาเนี่ยมั้ง อ่าอยู่ใกล้กุฏิหลวงตา เนาะ นี่แหละเรื่องที่เขาปิดบัง ตอนขึ้นมาอยู่ใหม่ๆหลวงครูบาดลเนี่ยให้หลวงตาหลวงตาให้ครูบาดลมาอยู่เนี่ยหลวงตาครูบาดลอยู่ไม่ได้มิตรจะหนี ครูบาดลเนี่ยอยู่ไม่ได้หรอก จนต้องไปลากหลวงตาขึ้นมาถ้าหลวงพ่อไม่ขึ้นมาผมหนีนะ <laughs> คือแรงกดข่ม ของภูมิเขาเลยภูมิเทพภูมิภูมิเทวา อะ ถ้าเขา มาลองภูมิเรา อะถ้าเขาเหนือกว่าเรา เราก็ต้องยอมเขา ก็ต้องไป เราอยู่ใต้อำนาจเขา ภูมิจิตนะ ถ้าภูมิจิตเราเหนือเขา เขาก็อยู่ใต้อำนาจของเราเขาก็เปลี่ยนแปลง เขาเรียกภูมิธรรม ภูมิจิตภูมิธรรม อ่ะเพราะนั้นหลวงตาเจริญถามว่าหลวงพ่อเจออะไรไหม ไม่เจอ เจอแต่ไม่เจอ ไม่สนใจ นะเฮ้ยเด็กๆจริง อ่ะ อย่ามายุ่ง ต้องภาวนาเป็นศีลเป็นธรรม เห็นไหม เขาก็มาทักหลวงตาทุกทุกกระเบียดเหมือนกันแหละ เพราะหลวงตาชอบอยู่คนเดียวเนี่ยมืดๆเห็นไหมปีแรกที่ขึ้นมา เขาเขากดดันเราไม่ได้หรอกมีแต่เรากดดันเขาทีเนี้ย ถ้าเขาเขาเขาเหนือกว่าเราเน่ะเขากดดันเราถ้าเราเหนือกว่าเขาเราข่มเขาขู่เขาได้เหมือนกัน <laughs> ข่มเฮ้ยมึงอย่ายุ่งนะเว้ยอย่างเงี้ย นะประมาณเนี้ยพอพูดอุปมาให้ฟัง นี่เขาเรียกว่าเทพภูมิทีนี้เขาก็เปลี่ยนจากมิจฉาทิฏฐิจาก อะไรอย่างเงี้ย มาเป็นสัมมาทิฏฐิมามีศีลมีธรรมมันถึงอยู่สุขสงบมาทุกวันนี้ ไม่ได้ทำอะไรหรอกแค่ภูมิจิตเราที่ที่ที่มีศีลมีธรรม ที่มั่นคงในพระรัตนตรัย ทำไมหลวงตาเขาจะต่อไปเรื่องว่าคุณไสยเนี่ย ถามว่าหลวงตากลัวไหมกลัว สมัยก่อนตอนเป็นโยมเนี่ยตาขาวมาก กลัวผีกลัวปอบกลัว คุณไสยกลัวเขาเสกตะปูเข้าท้องเสกหนังเข้าท้อง แต่ไม่เคยเห็นหรอกได้ยินผู้เขาผู้แก่เล่า กลัวด้วยความสงสัยนี่แหละ <laughs> ไม่ได้รู้แจ้งหรอกสงสัยอยู่เรื่อย กลัว จนได้เข้ามาปฏิบัติธรรม ปฏิบัติธรรม พอปฏิบัติไปจิตรวมลงจิตมันลงมันถึงได้รู้แจ้งรู้ด้วยปัญญา ว่ากรรมจำแนกสัตว์กัมมุนาวัตติโลโก ไม่มีอะไรใหญ่เกินกรรมไปได้ถ้ามีกรรมถ้าไม่มีกรรมเนี่ยไม่มีทาง มนุษย์ย่อมเป็นไปตามกรรมไม่ได้เป็นคนนั้นมาเสกเป่าให้ อะ เมีย พอใจมันน้อมรับเข้าไปสู่ธรรมสู่ความเป็นจริงแล้วเนี่ย มันก็จะเห็นว่าโอ้เราหลง หลงเชื่อหลงเป็นหลงเป็นอุปาทาน จริงไหม บอกโอ้ คุณใสอาจารย์ขังเขมรใส่แม่ทัพภาคที่สองเนี่ย หลวงตาถึงบอกว่าโอ้ย งั้นมึงจะไปซื้ออาวุธมาทำหาอะไร จริงไหม มึงก็เอาอาจารย์พวกนี้ฝึกลูกศิษย์มาเยอะๆก็มานั่งเพ่งกันอยู่อย่างนั้น นะ ไม่ต้องใช้ทหารไม่ต้องใช้อาวุธหรอกประเทศไทยนิมนต์พระสิ้นคิดเนี่ยไปตบกะโหลกเลยพวกอาจารย์ เดี๋ยวไปรดน้ำมนต์ให้มันหนาวตายก็ได้ ถ้าเราเห็นความเป็นจริงเรารู้แจ้งในในกรรมนะในความเป็นจริงโดยธรรมชาติ ไม่มีใครไปเสกเปลี่ยนแปลงกรรมใครได้ใครป่วยใครเจ็บได้ดอก ป่วยก็เพราะกรรมเป็นโรคก็เพราะกรรมนี่แหละ งั้นคนก็เป็นโรคเดียวกันสิแต่ด้วยความเห็นความเชื่อ คนบางทีเชื่อ นะเชื่อมันก็มี นะ ถ้ามีกรรมต่อกัน ถ้าเชื่อแต่ เหมือนกับมี อาจารย์องค์หนึ่งจะเล่านิทานให้ฟัง อาจารย์องค์หนึ่ง มีเณรเป็นลูกศิษย์ ไปเรียนวิชาอาคม ฮะ อาจารย์องค์นั้นก็ขลัง เณรก็เชื่อก็ไปฝึก อาจารย์เององค์นั้นก็เสกก้อนหินเนี่ยเป็นขนมปัง อะ เณรก็ได้กินขนมปัง เพราะเณรน้อมใจเชื่อ วันหนึ่งเณรเริ่มสงสัย หินก็เลยไม่กลายเป็นขนมปัง อาจารย์ก็สงสัยเพราะเณรไปทัก ก็เลยสงสัยแม้แต่หลวงตาก็สงสัยเณรก็สงสัยเสกขนมปังก็ไม่ได้ หินก็ยังเป็นหินอยู่ เหมือนโบราณเขาเล่าว่า เมื่อก่อนมีทหารออกรบ อมพระไป อมพระไป ศัตรูยิงมายิงยังไงก็ไม่เข้าไม่ได้มีเสื้อกันกระสุนนะแค่อมพระ ยิงจนจนพระกระเด็นออกจากปากอะ ล้มลง พระออกจากปาก อันนี้ก็คว้าหา พระจะมาอมอีกคว้าไปได้กบ ได้เขียดอะ มาอม เขาคิดว่าเป็นพระเห็นมันดิ้น โอ้ก็ยิงไม่เข้าเหมือนกัน เพราะความเชื่อ เนี่ยความเชื่อเนี่ยมีกำลังมาก เหมือนเราไปเชื่อว่า เราไปทำกระต๊อบมันเล็กๆไว้ใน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 ป่ามีผี ทำ เชื่อว่ามี ถ้าเราไปทำอะไรป่วยเลยนะ เพราะความเชื่อไหมเพราะจิตมันน้อมใจเชื่อหลวงตากำลังพูดถึงเรื่องจิตอะถ้ามันเชื่อศรัทธาขนาด จิตจะมีกำลังเหมือนกัน ถ้าไปแตะในป่วยเลยนะแต่ถ้าขี้เหล้าไม่เชื่อเนี่ยไปถีบกระต๊อบนั้นล้มก็ไม่เป็นไร มันสู้กับกูสิเห็นไหมขี้เหล้า ผีก็ไม่มี ถ้าเชื่อเนี่ยโอ้โหป่วยทั้งบ้านเลยนะนี่คือเรื่องของจิตเรื่องของอุปาทาน เพราะฉะนั้นมันเชื่อว่าอมพระยิงไม่เข้า พระหลุดออกจากปากไปเอาก้อนหินเอาอะไรมานึกว่าพระจริงๆเชื่อว่ามีเห็นไหม นี่แหละเขาเรียกว่าความศรัทธาความเชื่อความหลงเนี่ยจิตมันเชื่อขนาดว่ายอมเป็นยอมตาย บางคนเชื่อแม้แต่ระเบิดพีชีพตัวเองก็มีนะ บางคนเชื่อในความรักผูกคอตายก็มีกินยาตายก็มี เพราะฉะนั้นความเชื่อเนี่ยอย่างเดียวเนี่ยใช้ไม่ได้ ต้องความเชื่อต้องมีสติปัญญาด้วย จึงจะเป็นความเชื่อที่เป็นสัมมาทิฏฐิได้ เนี่ยพระพุทธเจ้าไม่ได้พูดถึงเรื่องว่าเชื่ออย่างเดียวศรัทธาอย่างเดียวนะท่านบอกบวกด้วยสติปัญญา ถามว่าสิ่งลึกลับมีไหมมีเทวดามีไหมภพภูมิมีไหมมีปฏิเสธไม่ได้หรอก เพราะพระพุทธเจ้าก็พูดเรื่องสามสิบเอ็ดภพอยู่ จริงไหม อ่า อ่า เพราะฉะนั้นสิ่งพวกนี้มีอยู่ อ่า เหมือนถ้ำที่หลวงปู่แพงอยู่เนี่ย หลวงปู่แพงเนี่ยท่านเสียไปหกสิบเจ็ดสิบปีแล้วหกสิบกว่าปีแล้ว ฮะเพราะตอนอายุหลวงตาสิบขวบมั้ง ไม่ถึงสิบขวบหรอกแกเสียแกมรณภาพ ฮะ ซึ่งเป็นรุ่นเดียวกับหลวงปู่มั่นเนี่ยมั้ง ฮะ เป็นเกจิดัง สมัยนี้เขาเรียกเกจิเนาะ สมัยก่อนก็ไม่ได้เรียกเกจิก็เรียกหลวงปู่เนี่ย เป็นหลวงปู่ที่ ขลังมาก มีวิชาอาคม นี่คือคนโบราณเขาเล่า หลวงตาเคยไปกราบท่าน ปู่พ่อตาพาไป ไปกราบเพราะท่านเป็นเพื่อนกัน ไปตั้งแต่เด็กๆตัวเล็กๆตอนหลวงตาไปท่านเดินไม่ได้แล้ว หลวงปู่องค์นี้มีความอัศจรรย์อยู่อย่างหนึ่ง เมื่อก่อนหลวงตาก็ไม่ได้สนใจหรอก สนใจถ้ำที่ท่านเข้าไปอยู่ นะ ถ้ำภูมวยเนี่ยถ้ำหรือเขาเรียกถ้ำมวยเนี่ย หลวงปู่แพงเนี่ย ไปอยู่เป็นองค์แรก คือมันเดินทางเข้าไปลึกมาก ป่าดงดิบสมัยก่อนเจ็ดสิบปีก่อนลองคิดดู เจ็ดสิบแปดสิบปีก่อน อย่างน้อยเนี่ยถ้าท่าน หมู่บ้านเนี่ยไม่ต่ำกว่าสามสิบกิโล บ้านหนึ่งบ้านบ้านใกล้ที่สุดอะยี่สิบกว่ากิโลจากถ้ำเนี่ย อ่ะ อ่ะ สมัยนั้นไม่มีไม่มีคนไปทำไร่ทำอะไรป่าดงดิบทั้งเสือทั้งช้าง สารพัด ทั้งไข้มาลาเรียทั้งอะไรเยอะแยะเนี่ย แล้วท่านไปอยู่ได้ยังไง แล้วท่านไปกินอะไรท่านไปบิณฑบาตที่ไหน คงเป็นไปไม่ได้หรอกหลวงปู่องค์นี้จะไปบิณฑบาต เอ่อ ไปกลับหกสิบกิโล จริงไหม อ่า แต่ชาวบ้านก็ไม่เห็นนะ ไม่เห็น ท่านออกไปบิณฑบาตแถวแถวบ้านมันมันมันไกลมากอะยี่สิบกว่ากิโลสามสิบกิโลนะ จากถ้ำนี้จากเข้าไป แต่ พอหลายปีต่อมามีคนเข้าไปล่าสัตว์ไปอะไรไปเจอท่าน ในถ้ำนั้น เขาบอกว่าอาหารการกินท่านเนี่ย ทันสมัยมาก มีทั้งแอปเปิ้ลมี <laughs> เหมือนท่านไปบิณฑบาตอยู่ นั่นน่ะกรุงเทพอ่ะ เพราะว่าอาหาร บ้านนอกเนี่ยอย่าไปว่าแต่แอปเปิ้ลเลยไม่รู้จักหรอก มันไม่มีหรอกสมัยก่อนแต่อาหารที่ท่านฉันเนี่ยเขาไปเจอ เห็นไหม อาหารที่ประณีต ฮะ แล้วท่านเอามาจากไหนนี่คือเป็นคำถาม ท่านอยู่จนแก่นะอยู่ตรงนั้น ไม่มีใครรู้จักหรอกจนจนจนพวกไปล่าสัตว์ไปเจอพวกพราน ทีนี้จนท่านแก่ชราแล้ว เขาก็เลยหามพวกนี้เขาไปหามเอาท่านออกมาไว้วัดโพร้อยต้น อ่ะ บั้นปลายชีวิตตอนที่หลวงตาไปกราบแต่ตอนนั้นหลวงตาไม่รู้เรื่องเนี้ยพอดีพ่อผู้เฒ่าผู้แก่พวก เพราะว่าหลวงตาเนี่ยเป็นคนอยู่ถ้ำมวยนะบวชอยู่ถ้ำภูมวยนะ เพราะว่าหลวงตาเนี่ยเมื่อยี่สิบกว่าปีก่อนเนี่ย มีอาจารย์องค์หนึ่งที่ไปสร้าง ก็เพราะศรัทธาปฏิปทาหลวงปู่แพง ท่านเสียแล้วล่ะเสียไปเจ็ดสิบปีแล้วหกสิบกว่าปีแล้ว ฮะ หลวงตาตอนนั้นอายุยี่สิบ นะก็เลยไปช่วยท่านสร้าง คือเอาไม้ไผ่เอาอะไรไปสร้างกระต๊อบมุงหญ้า แล้วก็เข้าไปดูในถ้ำนั้น ถ้ำที่หลวงปู่อยู่ทุกวันนี้ก็ยังอยู่นะเห็นไหมถ้ำภูมวยที่หลวงตายืนในถ่ายรูปอะ ตัวผอมๆอะ นั่นแหละถ้ำภูมวย มันก็ยังเหลือบาทท่านอยู่บริขาร ฝาบาทท่านนี่ตอนนี้เขาขโมยไปแล้ว <laughs> เป็นฝาบาททองเหลืองอะนะเขาเอาไปทำตะกรุดทำอะไรของขลังหมดนี่ของหลวงปู่แพงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นล่ะที่เล่าให้ฟัง ตั้งโจทย์ให้เราลองคิดดูว่า นี่มันไปอยู่ได้ยังไงมนุษย์คนหนึ่งพระสงฆ์รูปหนึ่ง อะ ต่อมาก็เนี่ยหลวงปู่สอนเนี่ยบ้านมะนาววัดถ้ำผาขาวเนี่ย หลวงปู่สอนนี่ตายในถ้ำเลยนะไม่เคยรู้นะ แล้วท่านอยู่แล้วยังไงท่านกินอะไรฉันอะไรท่านไปบิณฑบาตที่ไหน จริงไหม ความลึกลับเร้นลับของโลกของจักรวาล จะจะพูดถึงเรื่องความลี้ลับแต่เป็นสัจธรรม ไม่ใช่เรื่องงมงาย หลวงตาไม่ค่อยอยากพูดเรื่องพวกนี้หรอก นะ อันนี้ไม่ใช่ว่าหลวงตาเนี่ยมันไกลตัวนะเพราะหลวงตาไปอยู่ อะ หลวงตาเนี่ยชอบไปอยู่ถ้ำที่มีประวัติครูบาอาจารย์เรียกว่าเดินตามรอยบุรพาจารย์ เหมือนถ้ำจำปาที่หลวงปู่เสาไปอยู่เนี่ย สมัยก่อนเนี่ยอยู่มุกดาหารคำชะอีเนี่ยหนองสูงเนี่ย สมัยก่อนหลวงตาเข้าไป ถ้ำจำปาที่หลวงปู่เสาเคยอยู่ เมื่อก่อนเนี่ยชอบเดินตามรอยบูรพาจารย์ ได้ยินว่าท่านไปอยู่ไหนหลวงตาก็จะเดินธุดงค์ไปตรงนั้น ฮะ มันต้องมีรอยพลังงานรอยอะไรเราเชื่ออย่างเงี้ย รอยปฏิปทาท่าน มันต้องมีอะไรอะนะให้เราได้เสริม เสริมเสริมการปฏิบัติเรา เสริมจิตเสริมใจเรา ฮะ โดยเฉพาะถ้ำภูมวยเนี่ย หลวงตาเนี่ยบวชอยู่ที่นั่นจำพรรษาที่นั่นเนี่ยบวชตอนเนี้ย ฮะ เมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นดงเสือดงช้างเลยนะท่านไปอยู่ได้อย่างไร จากคนทั่วไปก็จะเรียกว่าเกจิขังอะไรเงี้ย เมื่อก่อนหลวงตาก็เชื่ออย่างนั้นตอนเป็นเด็กเป็นหนุ่มอะ แต่พอเรามาปฏิบัติธรรมเหมือนท่านเดินไปถึง ศีลถึงธรรมเหมือนท่านเราก็จะเห็นว่าโอ้นี่คือภูมิจิตภูมิธรรม นะ หลวงตาว่าที่ท่านไปบิณฑบาตเนี่ยท่านอยู่ถ้ำมวยเนี่ยท่านไปบิณฑบาตที่กรุงเทพอะ เชื่อไหมถึงได้ของพวกนั้นมากิน นะ ถ้างั้นจะไม่มีของประณีตขนาดนั้นนะไม่มีผลไม้ต่างประเทศแบบ โอ้สมัยก่อนนะหกสิบเจ็ดสิบปีก็ลองคิดดู นี่คือความเร้นลับลี้ลับของของจักรวาลของโลก นี่แหละธรรมะ ธรรมชาติ ของจิตของภูมิจิต เราไม่ปฏิเสธ เรื่องเทวดาเรื่องภูมิเทพภูมิต่างๆเรื่องพญานาคหลวงตาไม่เคยปฏิเสธแต่ต้องมองด้วยปัญญา อ่ะ เพราะฉะนั้น ธรรมะนี่แหละปัญญานี่แหละที่จะรู้แจ้งแทงตลอดเรื่องพวกนี้ ว่าโอ้มันมีของมันอยู่แล้ว ในตัวมนุษย์เนี่ย จิตเนี่ย ฮะ ภูมิจิตภูมิธรรมของคนเนี่ยละเอียดสูงส่งขนาดไหนภูมิไหน ฮะ มีบุญบารมีสร้างอะไรมาไว้ขนาดไหน ไปอยู่ไหนก็ไม่อดอยาก เห็นไหม แล้วท่านเข้าไปอยู่ได้ยังไง นี่อย่างถ้ำอชันตาเนี่ยเนี่ยโขงเจียมเนี่ยที่หลวงตาเคยไปอยู่ ฮะ นี่ก็เดินทางไปยี่สิบกว่ากิโลนะ เมื่อก่อน ตอนนี้ก็ตัดถนนชาวนาชาวบ้านทางเกวียนทางรถเข้าไปถึงแล้วมั้ง แต่ถ้ำอชันตาตีนเขาเนี่ยแต่ต้องเดินเข้าไปอีกหลายสี่ห้ากิโล เป็นอย่างน้อยกว่าจะขึ้นไปเลาะเขาขึ้นไปหลวงตาเคยไปอยู่ เพราะมันเป็นตำนาน เขาบอกว่าถ้าหลวงพระสิ้นคิดหลวงตาสิ้นคิดหลวงตาสินเนี่ยขึ้นไปอยู่ถ้ำอชันตาเนี่ย แค่อยู่คนเดียวคืนวันหนึ่งวันหนึ่งคืนก็จะบรรลุธรรมว่างั้น หลวงตาก็อยากบรรลุธรรมไง ก็ขึ้นไปเลย พ่อใหญ่ใบเนี่ยตามไปส่ง ก็ไล่พ่อใหญ่ใบลงมาเราจะอยู่คนเดียวเราจะบรรลุธรรมคืนนี้ มีพระองค์หนึ่งไปรับรองหลวงตาว่าถ้าท่านไปอยู่ถ้ำอชันตาได้ หนึ่งวันหนึ่งคืนเนี่ย เพราะล่ำลือเรื่องเป็นถ้ำพญานาคถ้ำคนทันเยอะแยะในถ้ำนั้น พระไปอยู่ในวิปลาสอะไรประมาณ เขาบอกถ้า คงจะเป็นอย่างนี้มั้ง ซึ่งหลวงตาก็อยากบรรลุอยากพ้นทุกข์ เอาชีวิตตายเป็นตายกูไป อย่าว่าแต่วันหนึ่งเลย หลวงตาไปอยู่ครึ่งเดือนนั่นนะ ไม่เห็นบรรลุตรงไหนเลย โอ้แล้วก็นั่งขำตัวเอง ด้วยความโง่ ที่อยากบรรลุธรรมก็ถึงไป เช้า พ่อใหญ่ใบพระขาวใบต้มมาม่าไปถวาย อะแค่นั้นเพราะว่ามันบิณฑบาตไม่ได้ เพราะถวายจังหันเรา ต้มมาม่า วันวันละวันวันละชาม เช้าหนึ่งก็ไปท่านก็ครูบาใหญ่ใบก็หนีของท่านให้เราอยู่คนเดียว อยู่งั้นนะ ฮะ ฮะจนพอสมควรหลวงตาก็ ค่อยลงมา แล้วก็เดินธุดงค์ต่อไปที่อื่นไปเรื่อยๆ ฮะ หลายสิ่งหลายอย่างที่ผ่านพบมา ฮะ ประสบพบเห็นมาด้วยตัวเราเองที่เล่าเนี่ยไม่ได้ไกลตัวนะเล่าเรื่องที่ประสบมาด้วยตัวเอง เนาะ มันธรรมะก็เหมือนกัน ฮะ ทำไมเราดั้นด้นเอาชีวิตแลก อดอยากตามป่าเขาลำเนาไพรตามเงื้อมผาตามป่าโลกชัด เพราะแสวงหาสัจธรรม เพื่อแสวงหาความหลุดพ้นไม่ได้หากฐินพระป่าไม่ได้หาชื่อเสียงเลยไปคนเดียวเดินคนเดียว ความมุ่งมั่นแน่วแน่ต่อมรรคผล ต่อมรรคต่อผล ความตั้งมั่น อะ เต็มหัวจิตหัวใจแล้วลุยอย่างเดียวเห็นไหม เนี่ยที่พูดให้ฟังนะหวังว่าจะเป็นกำลังใจให้นักปฏิบัติ เนาะมันไม่ได้เป็นมาง่ายๆพระสิ้นคิด เนาะ เจอมาทุกรูปแบบแล้วสิ่งที่ลึกลับมองเห็นมองไม่เห็นเนาะ จริงถ้าไม่มั่นใจตัวเองเนี่ยไม่พูดหรอกเรื่องพวกนี้ ไม่ได้สงสัยเลย อ่า หลวงตาเนี่ยโดนมาเยอะ ทดสอบกันมาเยอะกับพวกเกจิพวกคุณไสยเนี่ย เนี่ยหลวงตาหนึ่งอยู่บ้านพังแดงเนี่ย มันมีวัวธนูควายธนูเนี่ย อะ มาเลยซัดกับเรา เอาเลยบอกท่าน <laughs> ท่านน่ะตายเลย จริง เพราะเราไม่เป็นอะไรไงเราไม่รู้เรื่อง ลูกหลานลูกสาวลูกเขยหลานแกต้องมากราบขอเข้ามาแล้วก็เอาศพหลวงปู่นั้นไปเผา เพราะแกน่ะโดนสะท้อนกลับว่างั้นเขาว่า ลูกหลานแกว่านี่ยังอยู่ลูกหลานแกก็ยังอยู่ยังกราบหลวงตาอยู่ หลวงปู่ก็ นี่เขาบอกโอ้ยแกขลังมากเลี้ยงวัวธนูควายธนูในหมู่บ้านที่แกไปอยู่เนี่ยโอ้โหต้นมะพร้าวเนี่ยยอดมะพร้าวยอดนี้ โดนวัวธนูควายธนูไปกินหมด <laughs> เขาล่ำเลยกัน คนก็กลัวท่านทั้งตำบลทั้งอำเภอนะ อาจารย์ขลังหลวงปู่เนี่ย จะแก้กลัวหลวงตานะ สังเกตว่าเวลาแกมานั่งอยู่ใกล้แกอยู่เราได้ไม่นานนะแกก็จะไปอยู่ที่อื่น นี่ เขาหมดนี่คุณใส อาจารย์ประสิทธิ์นี่องค์หนึ่ง เนี่ยเก่งคาถาอาคมแต่ตายอยู่ตรงนั้นนะ ที่เดียวกันนี่แหละ เทพภูมิเขา จัดการหมดแหละ จริงๆเนี่ยกระดูกยังเผาตรงนั้นเลย ซัดไปสี่ศพห้าศพแล้วนะพระ ไปเล่นกับเขาอยู่ในถ้ำอ่ะ อยู่ในภูลูกนั้น มีหลวงตานี่รอดมา ฮะ จริง เพราะหลวงตาไม่มีอะไรไง ไม่มีคาถาอาคมไม่มีอะไรมีแต่ศีลแต่ธรรมมีแต่ภาวนานี่แหละ มีแต่พุทโธลมหายใจเข้าหายใจออกนั่นนะ ฮะ เข้าใจไหม มีแต่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระรัตนตรัยนี่แหละเป็นที่พึ่ง เนาะ อ่ะ เพราะฉะนั้น อานาปานสติหรือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ศีลสมาธิปัญญานี่แหละ นี่แหละสิ่งที่เลิศสิ่งที่ประเสริฐที่ทำให้เราหลุดพ้นได้ สิ่งพวกนั้นโอ้ย เป็นทางผ่าน ของเด็กเล่น อ่ะ นะ เพราะฉะนั้นจงมุ่งมั่นฝึกอานาปานสตินะอย่าไปสนใจเลย นะ โลกมันก็เป็นอย่างเงี้ยวุ่นวายทะเลาะกันเถียงกันฆ่ากันอยู่อย่างเงี้ย เป็นมานี่หลายล้านปีหลายหมื่นปีนะ